สบายดีพี่น้อง
สบายดีสวัสดี
ต่อจากคลิปมื้อเช้านี้เนาะ
กินข้าวเด้อ
อ่า สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน
สบายดีเด้อกินข้าวกัน
อ้อมขี้เด็กมื้อเช้า
นี่ก็คือออมพี่เด็กมื้อเช้านี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาซีมเฮาถ่ายคลิปแต่ว่าเฮาบ่ได้ซีมเนาะมื้อเช้า
กินทั้งเช้าทั้งเพลเนาะ
ซ้ำนี่แหละ เออน้ำมันลง
อืมน่าตาหน้าตาน่ากินน่ากินพ่อแม่พี่น้อง
ข้อยอ้อมแบบบ่ได้ใส่น้ำได้เด้อบางคนก็มักอ้อมแบบมีน้ำ
นี่แหละข่อยอ้อมข่อยมาอ้อมแบบบ่ตามเนาะดูมันก็สิประมาณนี้เนาะคันเฮา
เนาะ
แต่ว่ามีน้ำจักหน่อยเนาะบ่ได้สดเนาะคือสิ
ตามมันสิเป็นอัน
อันนั้นบ่ใส่กะทิบ่
อือใส่กะทิมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สามคน
สามคนแต่ว่าข่อยบ่
สามคนอีดีวะ
ข่อยบ่ได้มีอันนะค่ากล้องก็เลยเอาแต่ถือเอาเนาะ
ถึงเอาบ่
อ่ะเพราะว่าบ่มีค่ากล้องเป็นจั่งใด
โอ้ย
รสชาติ
อร่อย
หรือว่าสโลปเค็มสโลปเค็มบ่ปีใหม่มาเฮ็ดเค็ม
แซ่บ
ข่อยมามื้อเช้านี่เขามาเขามาเห็นอันน่ะกับดีไทเนอร์ข่อยอยู่หม้องเก่าข่อยดีใจ
เนาะ
ข่อยย้านเด็กน้อยวัยรุ่นมันพิเรนหั้นน่ะมันเอาไปถิ้มของเรานะ
แล้วกูมากปุ๊บกูก็ถามมึงเลยว่ามึงเห็นมั้ยแต่มันหาย
มึงไผเอาไปบ่มันบ่แม่นของขายได้มันของขายได้เขาเอา
แบบ
แล้วค่ะไอ้มันบ่แม่นของใครแล้วก็ย้านเขาแบบว่าเอาไปถิ้มของเราอะนะมันก็บ่แม่นราคาถูก
สงสัยมีคนเข้ามาในขวดมันแตก
บ่แม่นสิราคาถูกๆเขาเข้ามาตลอดหั้นแหละเขาบ่ซอกหาแนวกินหาส่ำกินมีแนวกินก็หาได้กินเราบ่ได้แพงดอกเนาะพูดถึงแล้วคันแนวอย่าเฮ็ดของสิ่งของหายน่ะอยากกินก็กิน
คนเขามาคู่มื้อคู่คืน
อยากกินก็กินบ่
อืมหากินโลดแนวมันมีแนวกิน
เออมีอะไรมันก็บ่ได้
<laughs> ก็แนวอย่าสิคิดพิเรนเอานั่นเอานี่ไปถิ้มหั้นแค่นั้นแหละ
โอ้สองห้อง
อู้ท้องร้องกินอยู่ก็ท้อง
เขาเจ้าว่าพี่บ่มีไผพี่เด่นเอาของไปถิ้มเขาแนมหาแต่ของมีค่า
เออของมีค่า
อิหยังพอขายได้
เออใครอยู่นั่นน่ะค่ะมันบ่มีหยังมีขายขายแล้วก็มันน่ะ
<laughs> เมียพยายามมันขม <coughs> บ่ขมเนาะ
อืม
บ่ขมบ่เราต้มอีกบ่จ้ามื้อเช้านี่เขาว่า
มื้อเช้าเราต้มอีก
เราต้มมื้อคืนนี่ก็สองน้ำเลย
เขาเรียกว่าต้มให้มันสุกแล้วอ้อมด้วยค่ะเขาว่าขม
ขมได้กินเลย
เราเป่งน้ำได้บ่หรือยัง
ๆนั่นสักหน่อยจังไป
มันเราต้องไปดูออกแล้วเราต้องดูเนาะแม่นบ่หรือว่าเรารอให้มันอัน
มันต้องรู้
ดูบน้ำออกตามห้องบ่อ๋อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวสก๊อยขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ
ไปเลยไปเลยพี่น้อง
เพราะว่าสาวสก๊อยบ่มีขากล้องเนาะเดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวเช้าแล้วเนาะ เฮาก็สิมาดกกาลำนา <laughs> พี่หนุนคำ บอกว่าเพิ่นลุยแต่เช้าพุ่นเนาะพี่หนุนดาลาแต่เช้าพู้ ดาวได้บักหลายเติบแต่เช้าวันนี้เฮาก็สิได้ดงเนาะบัดนี้ จังได้ปีใหม่
เด้อพี่น้องดำหน้าเด้อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาดำหน้าซอยปีใหม่เลยเด้อ อย่าดำตีนะตีนะวู้มันตีเกิน เอาห่างๆกูนี้ เพื่อเฮาสิดกไหลมาดำมันไม่กองข่อย
อะไรอะ พี่ตาลก็มือตุ้มเมื่อก่อนวะเนาะ
จะดำตี เนาะน่าสิพี่สิอยู่เนาะ
อยู่อีกแค่มือสองมือเลยนะ
ประตานอยู่อีกนี่โอ้อยู่อีกเช้าสามมื้อได้ดำหน้าเด้อเด้อนี่
เพื่อไว้โพดเนาะ
อืมเมื่อไว้โผด
บ่ได้ลำนะ น้อย เพราะมันลำหมูเนาะ
ห่างๆแน่ที่แท้
ที่วะเนี่ย
เออที่ได้ฮะเงาบักใหญ่บักใหญ่จะบัดสิบ่สิให้มันหะ อันนี้ได้ ให้มันที่กันได้
ก็แล้วไว้แต่ว่านะ
เออดำห่างแล้วมันจะได้ไว้
มันออกจากกันนี่ตายเลยวะ
เอาเบิดเงาเลยนะขอยยังเอาลงเบิดเงาบักใหญ่ได้
เนาะ
เออ
แต่ก็ต้องมัดเหงา
กอให้กอมันโลด เป็นตลอดอยู่บ่ต้นเขา
ถามพี่น้องสังคิง
<laughs>
ต้นเขานี่มันเป็นตลอดอยู่บ่
หลอดชิดอ
ดอดอยู่ โอ้หักยาวซะปานนี้ บ่หลอดบ่เดือดอก
เจ็บบ่ลงเลย เจ็บแอว
มันมีกะช่องมือก็ได้
โอ้ลำไว้เด้อปีใหม่ เห็นบอกพอจะลำอันนี้นี่ลำที่แป๊บเดียวจะบ่ทันได้เอาไปหอดไซมันเบิดกะละกะ มันบ่ขึ้นจับเด้อต้องให้มันคอยดำบอกขึ้นมาแป๊บเดียว นี่
แน่นอน สีค่อยจังไงก็ลำได้ไว้เลย
เออ
ข้าวเดียวมันขึ้นมาเลย
เออแป๊บเดียวก็ขึ้นมาแล้ว
ห่างๆเนาะ
เออห่างๆเป็นศอกก็ได้
มันเนาะ
เออ
หลอด
โอ้เฮาไปลำที่ปานนี้เฮาเอามาเบิด ผู้ให้ก็คือสิบ่พอดอกกะเฮานะ
เก้า เก้า
เนาะ
มันสิบ่พอแล้ว
สิไปเล็บเอามาแต่ไสมันก็สิบ่พอแล้วเขาเฮาลำที่
เออ เอาอยู่ไสก็บ่พอเลยคันเฮาลำทีนี่
เขาเรียกมาหัวหายไปน่ะ อยู่ใส่หมีเล่มมาเวิร์ด
ใช้เฮาก็ไปทอนเอามาเบิดดอก
สุดท้ายก็เป็นเขามาซุ้มมาสวย ตัวหนึ่งถอกตัวหนึ่งมาก ตัวหนึ่งพวกเกี่ยว
เฮาบ่ได้ขีดน้ำออกจากตะกร้าเฮาซะ
ขีดออกในตี้เขาเฮาสิเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิไปขีดน้ำออกจากตะกร้าเฮาก่อน
ตอนเช้าเรียนอยู่เนาะ
ไม่ใช่
เฮาขีดน้ำออกจากตะกะเฮาย่านขาวเฮาเน่า สิมาตามห้องอยู่บ่ล่ะบัดนี้ แต่คันฝนบ่ตกมันก็สิบ่ค่อยหงดอกกะเฮาก็สิขึ้นอยู่ ฝนมันตก เป้งน้ำก่อน ตัวใหญ่แม่งบกบ่
ตาหลดบ่อยาก
ข้อยยังบ่มีแห้งเดี๋ยวนี้จักเป็นหยังเป็นคือเมื่อยๆในโต
แต่แล้วกูบ่ได้กินข้าวแล้วกูสอบกินข้าวน้อยเดียว
มีมาพี่มาพี่สิไปย่างเขาได้แบบนี้
แตกมันแม่นบ่เขาเฮา ขึ้นขาวๆเลย
เก่งนะมันออกจ้ะ
มันส้มซักมากูไปจะได้เนาะ
มาสิ
เอ้ามากันเด้
สมจักบ่เห็นมันเลย บ่เห็นมันมา อะเดว ดำโอ้ยปัดนี่
มันปวดได้บ่
ออกหมี
อย่าไล่มันอย่าไล่มันไหนมันแทงสิไปทางใหม่ขันไล่มัน
ตายแล้ว เหยียบเด้เหยียบก็เข่าหมุนไปเลยอุ้ย ข้อเห็นบ่
บักนี้มันก็ปวดเกินๆแน่นอนนี้เบิก ว่าเห็นมันเห็นรักนี้ ช้อนง่ายว่าให้หลังก้อย
ง่ายอยู่ กินข้าวก่อนขอแดด แดดนี่จะไปกินข้าว โอ้ยเดี๋ยวเมื่อยสั้นเลย แม่พี่น้องเอ้ย
ไม่ดีว่ะ
แต่มันเป็นข่าวแบบเป็นพลอยได้อดูนี่ค่ะ
มันได้ร้ายเขาอันนี้เนาะ
มันก็สิปนก็ได้สนิท
อะไรแต่ว่าตัวหนึงเกี่ยวตัวหนึงถอกแล้วนะ
ว่าสิยังกระสาก็ว่าให้ชุกพบกัน
มันบ่ได้สุกของกันนี่ติ
บ่ชุกพร้อมกันกระดื่นกันได้หนึ่งกะสร้าง
เขาศรีสะเกษฮะ
หานะ
คนอื่นสุกเบิดแล้วมันหากะถอก
ขอแต่ว่าได้ไล่ก็จุกไปนะเฮาเกี่ยวดวบพร้อมกันเลย
ขึ้นก่อนเด้อ
เออ เดี๋ยวคนก็ขึ้นมาเบิดเลย อีกก็เด้อ
พี่พี่คลิปให้ข่อยแหน่
ฮะ
หน้าข่อยดำดำผมบ่ค่อยได้ใส่หมวก
เอาล่ะพี่น้องสิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อถ้าถึกใจคลิปสาวสก๊อยกับป้าตาลก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
น่ะ บ๊ายบาย